คั่วลูกกอคั่วลูกกอ
ชื่อว่า
มา
ไม่กวาด
เฮ้ย
ไหมบ้านจะบอก
จ้า
กวาด
ไปเอาเสื้อลงมาเร็วไปเร็ว
นี่แม่ใส่น้ำนะคะคั่วกับน้ำเพื่อมันเร็วอีก
ลงมาด้วย อุ๊บ
เอาตุ้งมาใส่นี่กันไปเลย
ตรวจไอ้ไม่ใส่กันนี่ ไอ้ไม่ใส่ยายไม่ไหวยายไม่ยังทำให้เราแล้วนี่
ทำแล้ว
อย่าใจท่านนี่แต่ต้องรถไปเจอท่านก่อน
น้องอยากขึ้นไหมจ๊ะ
ลงมา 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 นี่มาอยู่กับยายมา
มาก้ามาเร็วมา
อ้วนเดี๋ยวอ้วนก็ลงมาเร็วลูก
นิวก็รับมาเนี่ยมา เดี๋ยวน้องก็ขึ้นไปกับยายมา
ลงมา นี่อ้วนลงมาแล้วนี่ ขึ้นลงมาแต่ลงมา
เดือดแล้วพี่น้องเอ้ย
เออลงมาลูก
ร้านเบามันเริ่มมาแล้วต้องโล
ไปเจอไปแก
รอยไอ้ปาม เดี๋ยวแม่ใส่น้ำไม่รม
ลงจากนั้นมา
กลัวได้น้ำเพื่อมันเร็วแล้วยิด
ไม่ปื้อยายพวกเราก็รถไปทำที่บ้านได้คลิปกัน
ไป
ยายรู้ไหมว่าตัวเดียวเราเล็บที่มันมีค่ายกันแล้ว จริงไหมตรวจ
ตัวแม่ใต้ที่รถยางดัวไม่แล้วเบื่อไม่ได้แก้ไม่แก้
วัวต้อง
เอาไปเลย
นี่ตังในเบียร์เอาไปใช้ตรงกันพวกยาย พวกแกนะบุ๊ก
จ้า
เอาเบียร์เอาไปใช้ตรงกัน
เอาลงมาแล้วลงมาเร็วคนไม่ตัดโต๊ะมาจ้ะ
มาถึงแล้ว
เอาเที่ยวขึ้นมาแล้ว
มาถึงแล้ว
เอือง
ลุกอ้อมก่อน อ้อมอ้อม อ้อมปลุกกันอ้อมปลุกกันอ้อมปลุก
เนี่ยเก่งเลย เล่นไหนมาเอ้ย
อ้อม
ไปจะลุกไปบ้างก็ไม่นั่นตก ไม่ตกคน
อ้อมก่อน
เอาไปเนี่ยหมอมันสวดเอง
อย่าตามแรงงั้น ด้วย
นี่เอาไปใส่ตู้งานตู้ไปลูก
เอา บาย
ได้
บาย
บายเด้
บาย บายบายบาย
ไป
บายครับ
บายบาย
ครับ
บายบาย
ไป
ไปโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยนี่นะ
เอาไปเรียกก่อนมาที่ลาไม่ต้องออกไปลูก
เดี๋ยวแม่กินเตี้ย
ได้ ยุบดิ
มุกยิ้ม แต่หน้ากด
เอาเดือดแล้วนะคะเดือดอ่ะ
เยอะแล้วนะครับพี่น้องเอ้ย
เดือดแล้วเดือดแล้วปีนี้พับบานแล้ว
พี่เบา มุกบอกว่ามีรถปันดาวกับอ้วนครับ ไปบอกเลยหนึ่งจบ
อย่าได้น้องไปนั่นเดี๋ยวน้อง
บาย
บายน้องไปไหนอะคะ
บาย
บายจ้ะปีนี้กลับบ้านนะน้องเดี๋ยวขอขึ้นมาบนกับตัวเดี๋ยวกล้วยกับยายกล้วยนี่ก่อน
มาลานะ
น้องไม่ไปค่ะไม่ไปไม่ไปมาก่อน
เดี๋ยวยายเดี๋ยวกูไปมาแล้วไม่ลานะ
ไม่ไปไม่ไปไม่ได้
ไม่มุกตาปีหน้ามุกไปนอนกับพวกเรา
เดี๋ยววันนะเดี๋ยวกูขอป้ามาแล้วนะ
ดูคนตกแล้วลูกปานนี้มาน้องมาตะก้ามา อันนี้ลูกหลางแล้ว น้องเดี๋ยวยายกล้วยนี่ก่อนเดี๋ยวก่อยขึ้นมาเหมือนเนี่ย ยาย วันกลับบ้านแล้วน้องมานี่ก่อนนะ น้องมานี่ก่อนก้าเดียว เห็นแมวกลัวลูกกอ ด้านเบาก็เซอร์มา เดี๋ยวแมวกล้วยนะแม่เองนะคะ กลัวป้าน เบิดก้นมาเลยเหรอพี่น้อง ร้านนี้ดึงดังดึงดังจะเม็ด แลวิวไปบ้าง เอาแกะแล้วนะคะ ใกล้จะได้แล้ว 2 โลนะคะ โล 50 บาท ร้านบ่าวอำเภอนะ ไว้ไปหาลูกตามมันนี่เลย จุ้ยไม่อยู่บ้านเนี่ยแล้ว ยายแมวไปแล้ว ล็อก ถ้าออกนอกก็ยังแล้ว ไม่รู้ว่าพรือแล้วนะ พอดีนะคะ 30 บาท แมวคั่วอยู่ไหน คั่วอีเม็ด นั่นในเม็ดมัน ของหรอย อันนี้มันยังภาคใต้บ้านเรา เกาลัด เกาลัดภาคใต้ น้ำแห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวแมวคั่วสักพักก่อน สวัสดีค่ะ ยายแมวคั่วเสร็จแล้วนะคะ ลูกกอ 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 เกาลัดบ้านเราเนี่ย แล้วบอกไม่ควันก็ได้มาทุบไปนะ บอกอย่างควันอะก็ อันนี้ควันมันใจดี อยาก ร้านมันเจอมา 2 โล เดิน ยายแมวเดินไปเนี่ย เดี๋ยวพี่สาวก็ให้เอามาคั่ว มันไม่กดว่า ไปกินได้ เกาลัดเมืองไทยนะคะ เกาลัดเมืองไทย หรือว่าลูกกอ มันหรอยแดง